กิจกรรมของเด็กญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่อยู่ในฮอกไกโด วันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องกิจกรรมของเด็กญี่ปุ่นกัน กิจกรรมนี้ก็คือการปลูกดอกไม้นั่นเอง เป็นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นทุกๆ ต้นเดือนมิถุนายนของทุกปีค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะมาถึง พวกผู้ใหญ่ก็ได้ขุดหลุม แล้วก็เตรียมดอกไม้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ในปีนี้มีน้องๆเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก คน เป็นเด็กป หนึ่ง สิบเอ็ด คน แล้วก็เป็นเด็กป สอง ห้า คน ที่เราต้องเซ็นเซอร์หน้าน้องๆเอาไว้เพราะว่ามันเป็นกฎของญี่ปุ่นค่ะ นี่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเรื่องความเป็นส่วนตัวของเด็กๆนะคะ และถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองเนี่ย คุณครูไม่สามารถถ่ายรูปน้องๆได้นะคะและก่อนจะลงโซเชียลทุกครั้งก็ต้องขอพ่อแม่น้องๆก่อนค่ะ ซึ่งบางทีต่อให้พ่อแม่อนุญาตแล้วก็ยังต้องปิดหน้าน้องๆอยู่ดีค่ะ ใครจะมาถ่ายรูปเด็กๆในญี่ปุ่นก็ระวังให้ดีนะคะ เอาเรื่องปลูกดอกไม้กันต่อ ตอนที่เราไปปลูกดอกไม้เนี่ยฝนตกหนักมาก ทุกคนเชื่อไหมไม่มีเด็กๆคนไหนงอแงเลย ส่วนผู้ใหญ่ก็ปล่อยให้น้องๆได้ปลูกเต็มที่ค่ะ ก่อนจะปลูกผู้ใหญ่ก็จะสอนเด็กๆว่าให้เอาต้นไม้ออกจากกระถางยังไง บอกน้องว่าอย่าจับดอกแรง เอาต้นไม้ลงไปในดินแล้วก็ให้เอาดินกลบ คนญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะให้อิสระกับเด็กๆเต็มที่ และน้องๆทุกคนก็ถูกสอนไว้ว่าก่อนจะทำอะไรต้องขออนุญาตก่อน อย่างก่อนที่จะเหยียบเข้ามาในแปลงดอกไม้ก็ได้มีการถามผู้ใหญ่ก่อนว่าเหยียบดินได้ไหม ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าเหยียบได้เลยแต่อย่าเหยียบดอกไม้นะ น้องๆก็เหยียบกันเต็มที่เลยค่ะ เสร็จแล้ว น่ารักไหม เราปลูกกันที่หน้าโรงยิมประจำเมือง เพราะฉะนั้นน้องๆก็สามารถมาดูได้ตลอดเวลา ปลูกกันเสร็จแล้วก็เรียกน้องๆมาเข้าแถวแล้วก็ถ่ายรูปรวม วุ่นวายกันน่าดูเลยค่ะ จริงๆ หลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมให้น้องๆไปเก็บขยะด้วย แต่เพราะฝนตกก็เลยต้องหยุดเท่านี้ค่ะ